อ๋อเหรอวันนี้มึงหิวกันใช่ป่ะน่ะ
ฟิกมึงทำอะไรเนี่ยฟิก
700พี่เอ้ยมาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
นั่นไงหิวไงคนอื่นเอาไปไงพวกแม่งหิวไงว่ายนะวะ
อควาแมนมาหาแล้ว
คอมเมนต์มาเหี้ย ไม่ซ้อมพร้อมแข่งว่ะนี่ที่27ละ28โอ้โห พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พี่
ไม่ก็วันศุกร์แข่งแล้วเนี่ย
มาเลยเนี่ยมาเลยก็แข่งกันอะ
เอ็นแป๊บเดียวเองพี่ ซ้อมใหม่พี่ไม่ซ้อมความแข็ง
เนี่ยแหละมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
มันเป็น character ไว้พี่ใช้คำว่ามันเป็น character ดีกว่า
คิดชื่อใหม่ยัง
ค่าหัว500,000
ไอ้นาโดนอีกแล้วเหรอ
เออ
คิดชื่อใหม่ยัง
ผมไม่ได้อะไรนะพี่พาผมไปเอาตังค์ได้ปะผมไม่มีตังค์ใช้เลยว่ะ
ได้ไปดิปะ
40,000ในบัญชี
ปะไปดิปะ
ไม่มีได้ไงวะระดับเสียโกเอาเหี้ยกูโดน
เอาไอ้ยี่เขือดิ
อย่าเพิ่ง
เอาเลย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 เร็ว
พี่เกช่วยผมพี่เกผมแบ่งพี่เกผมแบ่งพี่เกผมแบ่งช่วยพี่ช่วยผมแบ่งพี่
ไม่จริงนะไม่จริงนะ
จริงจริงพี่เกผมแบ่ง
ล็อกรถนะล็อกรถนะ
เอา
ไม่ได้นะ
ไม่ก็เอาดิเราได้เอา500,000เต็มเผื่อไม่เป็นไร เอากูด้วย
มันจะเอา
กูด้วย
มึงก็ไปกับกูบ่าไปพี่ เฮ้ยพี่ขับอะไรเนี่ย
คันนี้
พี่ไปเลยพี่
ลืมดิลืม
เว้ยไอ้เขือชนกูทำเพี้ยอะไร อีเวนเอ้ย มาแล้วกูจะเอามันนะเว้ยเมื่อกี้เนี้ยไอ้เขือ แหมเลยดิเลยดิ หลอกอะดิกูหลอกอะดิ เฮ้ย เฮ้ย เป๊ะ แล้ว เฮ้ย เชื่อเด็กคนในแก๊งกูมันไม่มีใครอยากเอาหรอก ผมไปแล้วจ้า ซ่อมรอยก่อน ของซ่อมยังบอกนะว่าของซ่อมไม่มีหรอมีอยู่
ไม่รู้ คนนี้อยู่เนี่ย
ใครวะ
ฮัลโหลไม่มีใครหิวใช่ปะ
อยู่แลนชมพูแลนชมพู
ฮัลโหลไม่มีคนหิวกูเนาะ ฮัลโหล
ไม่มีพี่
มันเหินแล้วปุ๊บ ไม่ถึงมันเหินมาไม่ถึง <laughs> แล้วถ้ามันเหินเลยมันก็มาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์
ไหนวะเบล
กระดาษกลางกระดาษกลางกระดาษกลางแตกหนึ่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 ง
กูเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยมึงฟังกูนะ
มึงอย่าชนกูดิใครชนกูอ่ะ
เดี๋ยวกระทืบนะเดี๋ยวกระทืบนะเดี๋ยวกระทืบนะเดี๋ยวกระทืบหมดเลยนะ
กูระเบิดวงแคลเลย
เฮ้ยมา
กูยิงตกแล้วกูยิงตก
เอามัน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 เลยเอามันเลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแถวแถว
ปูนใหญ่ใช่ปะ
ศพมา ปูนใหญ่ปูนใหญ่ปูนใหญ่ศพมา
แถวเตเดียมแถวเตเดียมแถวเตเดียมเร็ว
เฮ้ยใครได้อ่ะ
ๆมันเหินโอเวอร์ไอ้เหินติ๊กตอกเร็วๆเหินติ๊กตอก
มั่วจัดเลยมั่วจัดเลย
เอาไปน่ะ
ใครไม่มั่ววะ
ติ๊กตอกกำลังไป
ติ๊กตอกเลยฟิล์มคนละตัวพี่เกตเขาโดนล่าอยู่
ไม่เหินติ๊กตอกมีตัวนึงนี่ไง
นี่อยู่ติ๊กตอก
โอ้มันได้ศพไปแล้วไอ้เหี้ย
ปล่อยไปเลยได้สูบแล้วไม่ต้องล่ามันหรอก
นี่ไงเหินติ๊กตอกมีตัวนึงเหินติ๊กตอกมีตัวนึง มันปีนไม่ได้เว้ย
ติ๊กตอกไอ้มะเขือเนี่ยมะเขือ
อันไหนก่อนดี
อยู่ข้างบนเหินเลยปะเนี่ย
อยู่บนตึกเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้แท็กขึ้นได้คือ
ตัวไอ้บอสตัวไหนบอส
มาสนามบินล่างมาสนามบินล่างมาสนามบินล่าง ไอ้แดงวันนี้มาสนามบินล่างให้หมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไปกำลังไปกำลังไปสนามบินล่าง
เดี๋ยวดักทางลงด้วยนะเพื่อน
มันไปเลยมันไปนู่นเลย
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
สเตเดียมเลย
มันไปนี่ว่าไอ้แลนด์ซิกซิกซิก
เออไปสเตเดียมแล้ว
ขับขึ้นไปแล้วอ่ะมันขับสวนกลับไปอ่ะตรงจุด10อ่ะ
อยู่บนสะพาน
ไหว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 มันจะมาเหินติ๊กตอกเชื่อดิ
ไปมันไปนู่นแล้ว
มันไปนู่นแล้วพี่แลนชมพูอ่ะ
เดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวเขาดูพอหมดปุ๊บมันก็หิวมันก็มาเอากู
รถอะไรอยู่ไหนแล้ว
ตึกปูนไป ตลาดกลางตลาดกลาง
กูสวนมันกูสวนมัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกระดาษกลางเลี้ยวซ้าย มันชนกูชน
กระทืบอยู่
ตึกสิบตึกสิบตึกสิบ
ตรงต่อ
เมื่อกี้ผู้หญิง
เลี้ยวขวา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 แลน MD เลี้ยวขวาแลน MD
โอ้ไม่โดน
กูชนกูชน
เออชน
ชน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 
กูชนกูชนกูชนกันกระเด็นจังเลยมาดิ หน้าแลน
มันขึ้นได้ปะวะ มันปีนได้ปะวะ
เนี่ยชนกูจะยิง
บล็อกบล็อกบล็อกหน่อย
บล็อกไว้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 
บล็อกบล็อก
ยิงยิงล่วงแล้วนะล่วงแล้ว
ล่วงล่วงล่วง
ลงไปเล่นคนหนึ่งลงไปเล่นคนหนึ่ง
สวยสวยมึงฆ่ามันเลยมึงฆ่ามัน
ต่อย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 
ขึ้นรถกูนะขึ้นรถกูนะกูเปิดประตูอยู่กูเปิดประตูอยู่
ตายตายตาย
เอาศพมา
ตายเพื่อนตาย
อะไรกันผมไม่
เอดีหมดเอดีหมด
จะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงมึงช่วยกันกูดิเขากันกูอยู่เนี่ย
มันชุบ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  โทษน้องชาย
ตามอยู่
เอาแล้วมันเข้ามาเริ่มมาแล้ว
หน้าเลี้ยวขวาลงไฮเวย์ เลี้ยวซ้ายไปทางตึกลงไหล ตึกลงไหลตึกลงไหล
คิดถึงไปเกตจัง เยสเมนโลอ่ะเมนโล UF อ่ะแล้วเมนโลจะกลับมาบ้านน้องชาย
ใจเย็นใจเย็น อย่าชนอย่าชนมันตกแน่อย่าชนกู
กลับครับพี่เลิฟโอเคครับ ทำไมวันนี้มันหนาวจังวะ ได้ยังได้ยังได้ยังพวกเราได้ยัง
รักมา
กดให้กดให้กดให้
มันเหินดูกูกันใหญ่เลยมันเหินกูกันใหญ่เลยมันจะเอากูให้ได้เลยครับ
ไหนแล้วพี่ดิม ใครอยู่ตรงตึก10เนี่ย
เสื้อนี่ใครอ่ะพี่
เสื้อนี่ใคร
เสียงใครอ่ะ
มาเขือ
กูคิดว่าเสียงคนเดิน กูหล่อนอะไรเนี่ย
แย่งศพมึงแย่งศพมึงแย่งศพดิมึงแย่งศพดิ
ลงไปค่ายหมดเลยลงไปค่ายหมดเลยสวย
รถอาปะ ไม่ใช่ เฮ้ยมีคนจะมาว่ะ ฮัลโหล ได้กันปะ พอดูเดี๋ยวมันก็มามึงเชื่อกูดิเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวพอมันล่านั่นเสร็จไอ้เขือเสร็จแล้วมันมาหากูแน่นอน เป็นไงเหินเล่นอยู่กูอยู่นี่ แล้วมันจะทำยังไงต่อวะพอมันขึ้นบนเสร็จมันก็เหินทางนี้มาต่อเหรอ
เหี้ยชุนแยกศพกูไอ้สัตว์
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมา โอ้ยเธอเอายังไงต่อมันไปเฮ้ยมันมาได้ มันมาได้เฮีย
อยู่กูทับอยู่กูทับอยู่กู
พี่ฮักไปพี่ฮักพี่ฮักไปเดี๋ยวขัดให้ไปไปพี่ฮักไปเดี๋ยวขัดให้ พี่ฮักต่อพี่ฮักยาวพี่ฮักยาวกูขัดให้พี่ฮัก
ยาวยาวยาวขัดไว้มึงขัดไว้มันไล่ยิงย้ายหมดเลย
ตามเลย
เฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้ว
ขัดให้พี่ฮักขัดให้ยาวเลยขัดให้ยาวยาวเลย ขัดให้ยาวเลยไปต่อไปต่อขัดให้ยาวเลยขัดให้ยาวเลยเนี่ย
มึงฟังกูเราไม่เอาเงินเราจะฆ่าคนเท่านั้น
เออได้ได้ได้ศพนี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 ้ได้แล้วกูขัดให้หมดแล้ว
ถึงชัวร์ปะ
ถึงชัวร์ถึงชัวร์กูขัดหมดกูขัดหมด
สวยสวยสวย
หมอเกตต่อ
เฮ้ยเอากูเหรอ
พี่ฮักด้วน
นะบอส
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่เอาไหม
มาดิน้องมาดิมา
ไประเบิดวงไฟดีกว่าพี่เกตอยู่ไหน
ได้แล้วได้แล้วศพนี้ได้
มันไหนไปช่วยพี่เกตดีกว่าพี่เกตอยู่ไหน
ของพี่เกตช่วยกันนะเอาแบบสาระนะกูไม่มีเอดีละ
พี่เกตอยู่สนามบินล่างเหรอใช่ปะ
ไม่ถึงว่ะ ไม่มาได้ไงวะไอเวร
พี่เราได้ป่ะพี่สดเราได้ป่ะ โห
ก็เขือได้ป่ะวะ
ได้ป่ะวะพี่
เจอหมอเกตกูเจอหมอเกต
หมอเกตโดนเซิร์ฟหมอเกตโดนเซิร์ฟ
หมอเกตโดนหมอเกต
ที่ไหนหมอ
สนามบินล่างสนามบินล่าง
เหินติ๊กต็อกเหินติ๊กต็อกเหินติ๊กต็อก
หมอ
ซูนอยู่โดนซูนอยู่ตอนนี้คนโคตรน้อยตอนนี้คนโคตรน้อยรีบมารีบมา
ต้องชุบหมอนะชุบนะต้องชุบหมอนะได้ศพได้ชุบเลยนะ
อะไรคืออะไรเนี่ยบอสมึงจะชุบหรือจะอะไรเนี่ย
กูเจ
หมอเกตโดนแน่ไม่ได้มันโลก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 แน่
นะโลกนะโลกนะ
โลกนะ
เหินเหินเหิน
โลกนะโลกนะ หมอเกตโดนไล่อยู่ เป็นร้อยเป็นร้อยหมอเกตโลกนะหมอเกตโลกนะ
โดนกูดักโดนกูดักโดนกูดัก
มาแล้วหมอเกตโลกอยู่
โอ้ยเทน แดงอ่ะ
เพราะอันนี้ฆ่าพี่เกตหรือว่าอะไรน่ะกูงง
อันนี้จะฆ่าหรือจะช่วย
ฆ่าหันตบฆ่าหันตบ
ไปดูกูขึ้นบันไดไปยิงขึ้นบันไดไปยิงเออกูขึ้นบันไดไปยิงไปนึง
ไอ้เหี้ยเขาอยู่บนรถเนี่ย ไอ้ฟิล์มมึงจะลงไปไหน
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
พี่เกตอยู่ไหนวะพี่เกตอยู่ไหน
หมดแล้วเขานี่อยู่อีกหลังนึงอะอยู่ตรงอู่อะ
ฮัลโหลวันนี้มึงหิวกันใช่ป่ะน่ะ
ฟิกมึงทำอะไรเนี่ยฟิก
700วิเอ้ยมาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
มันล่วงไปแล้ว สวย ขออนุญาตกินนิ่มนะ
ไม่มีกระสุนแล้วอ่ะ
ขึ้นสเตเดียมปะไม่ขึ้นเนี่ย
ไม่ขึ้นลงรางน้ำลงไอ้นี่แลนดำแลนน้ำตา
แอนโอ้ยใครชนขึ้นสะพานวะ
ไอ้ยศูนย์นะกูว่าศูนย์นะจอดรถจอดนิ่งนะศูนย์นะมีศูนย์นะจอดเนี้ย
ขึ้นสะพานปกติขึ้นไปเนี่ยทางปกติแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่
อะไรวะ
ก็ทักเส้นบ้านเราเส้นบ้านเรา เส้นภูเหล็ก
โอเค
วีโรงพยาบาล
ไหนต่อไหนต่อ
วีโรงพยาบาล
เลยสวยเอ้ย
ข้างหน้าโรงพยาบาลนี่ใช่ปะซอยหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างเนี่ยรถความอยู่ความอยู่ตรงนี้ความอยู่ข้างบน
เอ๊ะ
รางรถไฟรางรถไฟ
ช่วยอะไร
รางรถไฟช่วยอยู่
โต๊ะข้างหันตบ
ไอ้เหินไปไหนแล้ววะ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเฮ้ยขึ้นมาแล้ว
เจอหน้ากู
ถนนออกมาถนนแล้วถนนแล้ว
โอ้โหแม่งมาอย่างเยอะไอ้เหี้ย ได้ มาเยอะใช่ไหม
เส้นเขาอยู่ไฮเวย์ข้างบนเหรอ
จริงครับร้าน
อยู่ข้างล่างมานี่แล้ว
ร้านบ้านแหลงบ้านแหลงบ้านแหลง เดี๋ยวซ้ายไปทางแลนเขียว
หลังแตกหลังแตก
แตกแล้วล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 กแล้ว
โอ้ยสัส
งั้นร้านมือสองไปสเตเดียม เดี๋ยวขวาไปทางบ้านแหลงเหมือนเดิม เหินลงท่อ
โอยะโอยะโอยะ
เราเลยรถจะพังแล้วรถตุ๋ยแล้ว
ขวาขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้น
รถจะพังแล้วรถจะพังแล้ว
ไปทางแลนชมพูไปทางแลนชมพู
ไปดับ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 
ดับดับ
ลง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 
มาขอลั่นทุ่งเลย มาแล้วเปิดไว้
ได้หมดเลยกูอยากบ้าน
เลยเฮ้ยล็อกรถด้วยน้อง
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
สี่แล้ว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 สี่
รถสี่รถสี่ว่างนะรถสี่ว่างนะ
รถสี่ว่างครับหางสองอีกอีกอีกรถสี่ว่างหางสอง
ตาย
กูตายป่วยตายได้ไงวะ
โกโกโกเพื่อน
อย่าโชว์เข้าโหเออ
นั่นไงหิวไงคนอื่นเอาไปไงพวกแม่งหิวไงแก๊งกูเองหิวเนี่ยคนอื่นเอาไปดิ เฮียจัด ป่วยเป็นไงล่ะหิวไงหิวกันเองนี่ไงคนอื่นเอาไปแดกดิ อดแดกไปดิเฮีย หิวกูกันเองนี่ไงคนอื่นเอาไปแดกดิคุยเออ แตกหนึ่งแตกหนึ่งนี่ไงโว้ย มีแต่คนหิว งั้นกูมีแต่คนหิวไอ้เหี้ย เอาติดยังไงยังไงเอาติดนะยังไง ยังไง โดนโดนโดนยังไงยิงดิมึงยิงยางดิยางแตกหนึ่งอ่ะ แตกหนึ่งอ่ะบอกดิโว้ยเถอะไอ้เหี้ย
ชนชนชน
ร้อย เรียบร้อย หิวไอ้สัสพวกเราหิวแต่คนอื่นเอาไปกิน ยิงดิ
อย่ายิงยิงยิง ยิงยิง นี่แหละ ตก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 
รถ
เพื่อนก่อน
เฮ้ยใครยิงกู
ถอยดาว
กูชุบกูชุบ
โอ้ยเหี้ยโดนชน
สวย
ชุบเลย
ชุบดิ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 
เลยกดชุบเลย
กูชุบดิกูชุบดิชุบดิ
สวยชุบแล้วตาย
ฟังกูแล้วไม่เอา
กูชุบแล้ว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 
ชุบเลยแล้วรักตายหมด
ยิงแล้วกูยิงแล้วไม่ทันเกิดมาค่ะตายหมดเลย
กูชุบแล้ว
พี่เกตนี่
เรา
รถตีรถตีรถตี
มาดิ
กูโดนยิง
ตายหมดเลยเดี๋ยววันนี้เร็ว
หมอ
กูล่วงกูล่วงกูล่วง
เกตราคาอยู่
ตายตายตาย
กูเองกูเองกูหิวเลือด
กัดให้กัดให้ขึ้นรถตีขึ้นรถตี
มึงฆ่าหมดเลย
ไอ้
กูต่อยหมดกูต่อยพังเลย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 
ไปไปไปสวย
รอพี่เกตรอคือรถสี่แล้ว
โอเค
โดนยางหนึ่งนะไอ้โดนยางหนึ่งนะโดนยางหนึ่ง
มึงพากูไปพาวดิพาไปพาวตรงไหนก็ได้ปะ
พี่หาพาไว้ใกล้ให้ผมหน่อยดิ โอ้โหคุมยากจัดเลย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทะเลทราย ไหว
ฮัลโหลพี่บอสไล่ตามผมหน่อยยางแตกยางหนึ่งว่ะคุมยากจัดเลย
ไหวไหวไหว กูขับให้ไหม
กล้าซ่อมไหม
ไม่ไหวหรอก
ไหนแล้วพี่เกตอ่ะ
พี่ว่าผม
มาไก่ฟิกแล้วมาไก่ฟิกแล้ว
ซ่อมก่อนไหมพี่ว่าทันนะ
ไม่ต้องรอไหวยางหนึ่งเนี่ยรถไม่เป็นไรมานี่กูขับให้มาสลับ
ครับดิ ไม่ชินนะคันนี้พี่
เอาไหนพี่เดี๋ยวไปคุม
เคนเขาโคเคนไปเลยเขาโคเคนไปขึ้นเขาโคเคนเลยฟิก
ไปแป๊บนึงยางไอพี่เก๊เขาจับเขา
จะถึงพาวแล้วจะถึงพาวแล้วถึงพาวแล้วไหวไหวไหว
ตีหมดอะเมื่อกี้หูที่แม่งเคลียร์หมดเลย
ยิงไปอย่างเยอะพี่เกตเมื่อกี้มันยิงไปเยอะจัดเลย
กูโดนยิงเย็บหายเลยสัตว์
ถึงแล้วมั้งไม่ถึงแล้ว
ฟิกฟิกมึงถ้าใครมามึงชนให้กูหน่อยนะอย่าเพิ่งซ่อมรถนะถูกปะ
ได้
เออ
ไม่เดี๋ยวผมยิงให้
เอาแทงเอา
เฮ้ยไอ้นม โอ้ยฟิก
เตอร์ปีเตอร์แทงปีเตอร์แล้ววิ่งแทงปีเตอร์
ไปพี่เกตไป
โลโลที่พารอดป่ะพี่
รอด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 แล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยผมขาด
พี่เกตรอดนะผมจะต้องรถนะ
มีมาแตงตัวร้ายตามอยู่พี่มาแตง
ขับตรงมาเรื่อยๆพี่ขับตรงมาขับตรงมาขับ
มาเรเวลได้นะมาเรเวลได้มาเรเวลได้
อยู่เบลแล้วเบลแล้วอยู่เบลแล้วเบลแล้ว
เห็นแล้วเห็นไกลจัดเลย
ขับมาเรื่อย
แต่มาแตงตามอยู่นะมาแตง
ข้างหลัง
แตก
เฮ้ยไม่เป็นไรใจเย็นดิ
ขับไปรถตี
ข้างหลังเนี่ย
ไปเรื่อย
พี่เกตอยู่ไหนวะ
เต
เอ้ยหลงพี่วอสอยู่ไหนแล้ววะ
ดูในแมปดิ
ไม่ได้มองว่า
พี่เกตระเบิดพี่เกตระเบิด
กูจะไปเขาเหินนะ
บังให้บังให้ไปไม่ได้
กัดให้อยู่กัดให้อยู่กูกบขาวกบขาว
มาเจอปีศาจรถสี่กูมาแล้ว
200 วิ200 วิพี่ต้องเข่าสูงกว่านี้นะต้องเข่าสูงสูง
ไป
เพื่อนกูเผาเพื่อนนี่ใครคานใครวะคันเนี้ย
มันเราไม่มี
ของรถม่วงของมันนะคันม่วงที่ตามหลังพี่เกตอยู่น่ะ ชนคันม่วง
กูบัม
เขาเลยพี่เกตน่าจะรอดแล้วแหละกูว่า
เกตโดนปะนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอาฟูเรียดำนี่ฟูเรียดำใครเนี่ย
ไอ้นีออนใครอะ
ฟูเรียดำอะฟูเรียดำไม่มีลายไม่รู้ใคร
นีออนดำใครรถสี่
พี่ชุนมันตกรถอะไม่มีใครรับเลยเหรอ
กลับไปรับพี่ชุน
ใครพี่ชุนตกรถตกรถใคร
เกต นะพี่เกตโดนบัฟนะมันต้องอยู่ด้วยกันเยอะ
อยู่ตรงที่พี่เกต
สวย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 
พี่ชุนนี่พี่ชุนตก
ไปขัดให้
ไม่มีกูรถเต็ม
อยู่ไหนอะ ไอพี่ยุนทัก
ที่ไหนวะกู
โดนยิงหน้าแดง
2 4บอก
แต่ไหวอยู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 ่
ไม่เป็นไรพี่รถความเร็วไม่ตกไม่เป็นไรไม่ร่วง
เฮ้ยบอกให้พี่ยุนส่งมา1264
120
ชิวเล่าชิวเล่าชิวเล่ากินแซ่บ
จิว
สวยสวยสวย
รถม่วงใครเนี่ยสรุปรถม่วงใครเนี่ย
ไม่มันฟูเลียของมันปะ
ใช่ไหม
ใช่ฟูเลียม่วง
กูยิงแม่งตกแล้วกูเหลี่ยกูยิงแม่งละ
ไม่ขับตามพี่เกตเลยเดี๋ยวต้องชุบอ่ะ
เฮ้ยกูยิงฟูเรียตังยางแตก
ชนะแล้วชนะแล้ว90 วิเว้ย
พี่เกตอยากความพี่ ไม่ได้กูไม่ให้
80 วิไอ้สัส
ยังมีไอ้เหี้ยพี่เกตหายแล้วว่ะพี่เกต
สวย
เกตมามันตามอยู่ไอ้ผู้เหรียญน้ำเงินอ่ะผู้เหรียญน้ำเงินอ่ะ
สวยสวยรอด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 เหินอย่างนั้นอะ
เชียวเชียวเชียวเหินเหินลุงเกตอะไกลอะเหินไกลอะ
เกต B2
เดี๋ยวรถเครื่องบินไปดิ วันนี้คุณเหินไปแล้วกี่เหิน
ที่เดิมนั่นน่ะมันเป็นสะพานง่ายนั่นน่ะ
ครับวันนี้เหินไปแล้วกี่เหิน
อย่างเดียวที่หยุดพี่เกตได้น่าจะเป็นฮออ่ะว่า
ก็น่าจะลงน่ะ
กินอ่ะ
น้ำ
เฮ้ยกูลงน้ำไม่ใช่กูลงน้ำกูลงน้ำ
อะไรรอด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 พี่ไม่มีใครเอาพี่ได้
ว่ายน้ำว่ะได้ว่ายน้ำว่ะ30 วิอ่ะ
เอาว่ะพี่อ่ะเพลงนะ
ว่ายน้ำวะ
อควาแมนมาหาแล้ว
คอมเมนต์มาเฮีย
ไปไหนอโมเยลไปไหน
น้องทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกฮัลโหลทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องเหลือ9 วิ สวยรอดแล้ว
โคตรขี้โกงอ่ะ
อะไรวะ
ขี้โกง
สวยมาไปเอาตังค์กันเอาตังค์กันปะ ไอ้มึงยิงใครอ่ะ มึงยิงใครอ่ะ
ไอ้โร
ไอ้ไปเอาตังค์ไปเอา500,000ไปแบ่งกันไปแบ่งไปแบ่งไปแบ่ง
พี่อย่าเพิ่งกดสิ
ยังไม่กดเลย
เฮ้ยมันตายไปโอชา
ไม่รู้หรอก ปล่อยมันตายไปวะ
สวยเอ้ยเฮียหิวจัด
ไอ้กินหลอกจัดเลย
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะโอ้ควายเล่นไม่แฟร์เลยเนี่ยมันเทสอะไรอ่ะ
อะไรอ้าวอ้าวอะไรอ่ะ
พี่ผมมากับสาวพี่เอาสาวผมไปด้วย
สาวมึงก็ตายอยู่ข้างหน้าน่ะ
ไหนมึงมากับสาวไหนวะ
นั่นน่ะขวามือน่ะขวามือน่ะ ไม่ใช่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 
เอ้า
ไม่ใช่คนนี้คนนี้มารี
เอาแล้วสาวมึงไหน
ไหนสาวมึงอยู่ไหนเนี่ย
นู่นน่ะอยู่ด้านหน้านะฝั่งอีกฝั่งอ่ะ น่ะน่ะฝั่งด้านหน้าด้านหน้า
เห็นปะ
น่ะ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 ซ้ายมือน่ะซ้าย
ไหนวะ
ซ้าย
อ๋อเนี่ย
ขวา นั่นแหละ
ฮัลโหลแทง
เอาไป เจอกันแล้วกันเนาะ
เดินกลับด้วยกัน
เดินกลับแล้วกัน
เดินกลับด้วยกันเถอะ
โอ้พี่หนูขอติดรถไปเผา
กลายเป็น
อันนี้แทงตายอย่างเดียว
บล็อกฟอร์เด เอาแล้วชุบไหมอ่ะ
เออนี่ไงรถเนี่ยอยู่ข้างทางอย่ามาแวะมารับโอชา
นั่นแหละโอเคเลย
ไปไปดิไป
ไปสภา
เด็กของดีกว่า
ไปสภาไปสภาไปเอาตังค์